ท่านทราบไหมว่าเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีก่อนนั้นเนี่ย เด็กวัยรุ่นของไทย ถ้าเขามีเงินเขาจะซื้ออะไร เขาจะซื้อกางเกงยีน เขาจะซื้อวิทยุ ทรานซิสเตอร์หรือวิทยุที่ใช้มาฟังเพื่อความบันเทิงส่วนตัว วันนี้ถ้าเรากลับไปสำรวจอีก เราจะพบว่า เขาอยากจะได้มอเตอร์ไซค์เขาอยากจะได้โทรศัพท์มือถืออยากจะได้ iPad อยากจะได้ iPhone ความต้องการในอดีตกับความต้องการในปัจจุบันนี้ สำหรับผมและไม่ต่างกันเพราะสิ่งที่เขา อยากจะได้นั้นน่ะ มันเอาไปใช้เพื่อความบันเทิงส่วนตัวซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้เอาไปใช้ ในการสร้างงานสร้างเงิน นะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราไปดูเด็ก ของประเทศที่เจริญแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ที่ผมสังเกตนะประเทศที่เคยผ่านความลำบากยากแค้นของสงครามมาเนี่ย ผมเคยเห็นเด็กวัยรุ่น ในต่างประเทศเขาไปซื้อของเนี่ยเขาควักเงินออกมาเนี่ยเป็นเงินเหรียญทั้งนั้นเลย แล้วก็มานั่งนับนับทีละเหรียญสองเหรียญทีละเซนสองเซนเพื่อจะซื้อของที่เขาอยากจะได้ ผมถามพรรคพวกว่าเอ๊ะทำไมเด็กเด็กฝรั่งเขาถึงเขาถึงซื้อของแบบนี้เขาบอกว่า เด็กต่างชาติเนี่ยถ้าจะซื้อของต้องเอาเงินตัวเองมาพ่อแม่เขาไม่ให้เงิน มาซื้อเป็นอย่างเมืองไทยนะฮะเมืองไทยนี่เราตามใจเด็กเด็กจะได้อะไรก็เอาให้เขา ซื้อให้เขาออกเงินให้กับเขา ปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะครับ ความต้องการของเด็กเนี่ย มากกว่าสูงกว่าความต้องการของผู้ใหญ่ซะอีกเราจะเห็นว่าเด็กใช้โทรศัพท์หรือใช้เครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่เนี่ยราคาแพงกว่าคนที่มีอายุใช้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้เอาไปใช้ทำงานทำธุรกิจอะไรเขาไปใช้ส่วนใหญ่เพื่อการสื่อสารการคุยกับเพื่อนการแชทการไลน์อะไรกันซะเป็นส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์ที่เอาไปใช้ก็ไม่ได้ไปทำธุรกิจเอาไปขับเล่นเอาไปขับซิ่งบ้างนะแล้ว หลายครั้งที่ก่อความเดือดร้อนกลับไปถึงพ่อแม่ของเขา ถามว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยสังคมไทยแก้ไขได้ไหมถ้าแก้ต้องแก้ทุกส่วนนะจะไปโทษเด็กอย่างเดียวก็ไม่ได้พ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงลูกแล้วก็ดูแลลูกซะจน ตามใจจนเขาเสียคนในสังคมที่เจริญแล้ว การใช้จ่ายเนี่ยจะมีความประหยัดมัธยัสถ์กว่าบ้านเราซึ่งยังเป็นประเทศที่ยากจนด้วยซ้ำครับ
ก็สำหรับการรับชม Weekly ที่จุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าในข่าวอันดับที่สามนะคะเชื่อว่าหลายคนได้เห็นข่าวนี้นะคะเพราะเริ่มเรื่องมาก็จากการที่วัยรุ่นสองคนเสียชีวิตจากการไล่จับของตำรวจแล้วก็เป็นต้นเหตุไปถึงการจลาจลซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตเลย
อืม อืม อืมมีการขว้างปามีการเผารถเผาอะไรนะ
ค่ะ
เออเรื่องนี้ต้อง ต้องแยกเป็นสองกรณีนะ กรณีที่หนึ่งก็คือการกระทำของตำรวจในการไล่จับผู้ร้าย
ค่ะ
เขาบอกเป็นผู้ร้ายเขาค้นเจอยาเสพตรงเสพติดอะไรนี่ก็คือหลักฐานของตำรวจเนี่ย
อืม ยาเสพติด ค่ะ
เกินกว่าเหตุหรือไม่
อืม
เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุถึงทำให้มีผู้เสียชีวิต
ค่ะ
นะมันมีรายละเอียด ปลีกย่อยเยอะแยะเลยนะ
อืมอืม
อันที่สองก็คือว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะประชาชนมาปิดล้อมโรงพัก
ค่ะ
แล้วก็ ทำลายข้าวของรวมทั้งเผารถเผาอะไรอ่านะฮะอ่าอันนี้เนี่ยสองกรณีกัน
มีจุดไฟเผาด้วยค่ะ อืมแยกแยกกันเป็นสองเรื่อง
ต้องแยกกันทั้งสองเรื่องถามว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะว่า อันที่หนึ่ง ขณะนี้เนี่ย ประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย ไม่เคารพกฎหมายและไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ค่ะ
เขากล้าที่จะทำอะไรถ้าเขาเห็นว่า
อืม
กฎหมาย หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันไม่เป็นธรรมกับเขา
ไม่เชื่อแล้วหรือเปล่าคะพอเกิดความไม่เชื่อไม่เชื่ออาไม่เชื่อแล้ว
เข้าใจไหม ไม่ไม่ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อ คุณดูนะโดยเฉพาะ เขาไม่กลัวตำรวจเอางี้ดีกว่า
ค่ะโอ้โฮถึงขั้นไปเผาไปบุกนั่นก็ก็คือไม่กลัวแล้ว
อ่าอ่าอ่าแต่ตอนดึกๆตอนเช้าเช้าเนี่ยพอเขาไปเอาทหารมาเนี่ยเขาเจรจากันได้
ค่ะ อา
เขายังมีความเกรงใจทหารมากกว่า
อ้าวแปลว่าอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ให้ความเป็นธรรมได้ เขาถึงมาปิดล้อมไงจะใช้กฎหมู่บีบบังคับ
อืม ค่ะ อืม
เพื่อให้จะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งจริงๆไม่ได้มันต้องใช้กฎหมาย
ค่ะ
คราวนี้ตำรวจเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน ที่จะทำตัวเองให้มีมาตรฐานขึ้นมามีความยุติธรรมขึ้นมาตำรวจเขาก็รับปากว่าเขาจะให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
คนอาจจะมองว่าตำรวจพูดอย่างเงี้ยจริงๆก็ช่วยกันเอง
อืม
นะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์บ้านเมืองของเราในขณะนี้นะ
ค่ะ
ผมคิดว่า มันจะเป็นตัวอย่างอุทาหรณ์ที่ดี
ค่ะ
อย่างไรก็ตามคนที่ไปปิดล้อมโรงพักไปขว้างทำลาย สถานที่ราชการรวมทั้งเผารถตำรวจเผารถส่วนตัวคนเนี่ย
อืม
ผิดนะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ผิดกฎหมายอาญาได้ข่าวว่าตอนนี้ก็เปิดกันเพ่นแนบเลยนะฮะแต่ว่าถ้ากฎหมายมีมาตรฐานที่มีความเป็นธรรม
เออๆค่ะ
ประชาชนจะเกรงกลัวกฎหมายและเกรงกลัวผู้
อา
ผู้รักษากฎหมาย
ค่ะ
นะฮะ
ก็จะเชื่อและก็จะรอการพิสูจน์ทางกฎหมาย
ใช่ แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นสองมาตรฐานถ้าเป็นพวกพวกข้าข้าก็กันไว้ช่วยไอ้ไอ้งี้จะเอาเรื่องก็เอาไม่เอาก็
อืม ค่ะ
ช่วยกันช่วยเหลือกันได้อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน
อืมๆค่ะ
ที่ที่จะต้อง ผ่านไปให้ได้สู่อนาคตที่มีมาตรฐานที่สมบูรณ์
ค่ะ อืม
หรือดีกว่านี้
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่เราอยากจะเห็นกันในอนาคตในเรื่องการปฏิรูปตำรวจนั่นเองอะนะคะ ค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับข่าวอันดับที่สองค่ะ ข่าวอันดับที่สองนะคะ เราจะ มาคุยกันถึงเรื่องการโฆษณาแฝงหรือเปล่าที่มีดาราโพสต์รูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รับเงินหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะคะเขาก็มีการที่จะเตรียมเรียกมาตรวจสอบสอบถาม
โอเคผมจะเริ่มยังไงดี
อืม
ผมเนี่ย ในอดีตเนี่ยผมอยู่ในอาชีพเนี่ยนะ
ค่ะ
คนโฆษณา
อืม
ผลของการกระทำอันเนี้ย
ค่ะ
เอาที่ผลมันก่อน
อ่าผลผลค่ะ
ไปถ่ายรูปกับ product อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วออกสื่อทางโซเชียลมีเดียเนี่ย ผลเป็นโฆษณา
ค่ะ
ผลลัพธ์ของมันนะเป็นประชาสัมพันธ์หรือโฆษณา
อาอาอา ค่ะ
ส่วนที่ว่าคนเขาทำเนี่ย ทำโดยบังเอิญหรือไม่
อืม
หรือทำโดยจงใจ
อืม
ถ้าทำโดยบังเอิญ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าทำถ้าทำโดยบังเอิญหมายถึงว่า คนหลายๆคนหลายสิบคนเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรคล้ายๆกันแล้วออกมาในช่วงเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นความมหัศจรรย์
อาๆค่ะ
เหมือนกันในอดีตเนี่ย พระ สองพันห้าร้อย รูปมันนัดเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายอันนี้ก่อนไหม
อาๆเป็นความอัศจรรย์ค่ะๆ
อ่า ผมไม่สรุปว่ามันมันบังเอิญหรือมันเป็นความจงใจนะฮะ เอ่อเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการห้าม เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ย ที่จริง คนทั่วไปนะไม่ค่อยรู้นะหรือแม้แต่คนที่อยู่ในวงการโฆษณาประชาสัมพันธ์จริงๆก็ตามไม่ค่อยทัน
ค่ะ อืม
ในยุคก่อนเนี่ย ของผมเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเริ่มห้ามตั้งแต่ ห้ามเอามาดื่มยกขึ้นมาอย่างนี้ได้ห้ามดื่มรินได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะแล้วเขาก็เปลี่ยน เป็นห้าม ห้ามริน
อืม
นะฮะ
ถอยมาเรื่อยๆ
ถอยมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ต่อไปล่าสุดเนี่ยห้ามเห็นขวดเห็นเห็นเห็นน้ำเห็นอะไรเลยนะ
อา ค่ะ
ห้ามเห็นยี่ห้อด้วย นะเพราะฉะนั้นจะมีผลิตภัณฑ์ประเภทนี้หลายยี่ห้อที่ใช้ยี่ห้อเดียวกับน้ำดื่ม
ค่ะ
ที่เขาออกได้อยู่นะออก บอกว่าเป็นน้ำนะ
อืม
แต่เขาไม่ได้เห็นนี่ว่าเป็นเบียร์เป็นเหล้าอะไรนะฮะ
อือๆๆ
ทีนี้มีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือ สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นะเวลาตรวจสอบเนี่ยก็ไปตรวจสอบผ่านโฆษณาทางทีวี
อืม
ทางโรงหนังทางอะไรส่วนใหญ่
อืมๆ เพราะนั้นมันก็ต้องมีการสกรีนกันก่อนอยู่แล้ว
ปัจจุบัน เขาต้องมีมันมันยังมันตรวจสอบ
อ่าแต่ทีนี้ Social Media มันก็ค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะคะ
ได้ไอ้ตรงนี้มันคุมไม่ได้ เออเออเออ เรื่องนี้นะในทัศนะของผมนะผมว่า ตัวเจ้าของบริษัทเองคงไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
มันอาจจะเป็นในระดับปฏิบัติการ
อา
เพราะว่า คนไทยเนี่ยไม่เหมือน บางประเทศเขา
ค่ะ
บางประเทศเนี่ยพอเขาเห็นกฎหมายเนี่ยนะ เขาจะดูว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้ไปละเมิดกฎหมายหรือไม่
อืม อืม
เขากลัว
อืม
เขากลัวที่จะไปเข้าข่ายละเมิดหรือผิดกฎหมายแต่คนไทยวิธีคิดของคนไทยไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะเรื่องอื่นๆด้วยว่าถ้ามีกฎหมายปุ๊บเอ๊ะเราจะหลบยังไง
ค่ะ
นึกออกไหมสมมติว่ากฎหมายจะเสียภาษีเฮ้ยเราจะทำไงที่เสียภาษีน้อยหรือไม่ต้องเสียภาษีไอ้นี่คือไอ้นี่คือพฤติกรรมลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งของคนไทย
อืม เออ ค่ะ
แต่เขาลืมไปว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ยนะเวลาทำออกไปแล้วผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเสียมากกว่าได้
อืม
นะฮะ
อืม
มันเสียมากกว่าได้ส่วนดาราหลายคนผมว่าก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายอันนี้นะว่า
อืม
ว่ามันผิดหรือมันถูกยังไง
ใช่ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็อาจจะมองว่า เออเขาเขาปฏิเสธได้เขาไม่ได้รับเงิน
อืม
เรื่องนี้ผมไม่มีข้อสรุปหรอกแต่ผมบอกคุณว่า
ค่ะ
มันมีลักษณะเป็นอย่างเงี้ยผลของมันเป็นงานประชาสัมพันธ์หรืองานโฆษณา
เออ
แต่ที่มาของการจะกระทำงานนั้นเนี่ยไม่รู้
เออ
นะฮะทุกคนก็ปฏิเสธได้หมด
ค่ะ
ส่วนตัวผมคิดว่าตัวบริษัทไม่รู้เรื่อง
อืมอาจจะเป็นปฏิบัติการเออ
แต่ตัวผู้ปฏิบัติงาน ในระดับพี อาร์ ระดับเออทำอย่างนี้เออเดินไหมเออเพราะว่ามันจริงๆมันแชะก็ยิงเลยยิงใส่โซเชียลมีเดียเลยแล้วก็ออกมาพร้อมๆกัน
เออๆค่ะ อืม
ปรากฏว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โต
อืม
เนี่ยมีถึงการเรียกไปนี่จะ
ใช่
กล่าวโทษเอาผิดกันเนี่ยนะ
อืม ก็เป็นผลและที่มาอธิบายกันให้ชัดเจนกันแบบง่ายๆให้เข้าใจได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีการเรียกไปตรวจสอบอีกครั้ง ซึ่งก็จะต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้กันต่อว่าสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราเหลืออีกเพียงหนึ่งอันดับ อันดับหนึ่งของ Weekly Round Up ประจำสัปดาห์นี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่คุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรนะคะ ก็ได้ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงท่านนายกรัฐมนตรี คุณเฉลิมจะมีมุมมองต่อเรื่องราวนี้อย่างไร เดี๋ยวเรารอติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ